ช่วงนี้เป็นช่วงที่กลับบ้านบ่อยนะครับ เพราะว่าพี่หนูนาต้อง มาคอยอยู่เป็นเพื่อนกับยายควรนะฮะ นะ แล้วก็มาคอยดูแลบ้านด้วย เพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ นะ ก็
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีโอกาสได้มาหาหลานสาวนะครับ น้อง อันปันนะฮะ นะ น้องอันปันก็เป็นลูกสาวคนเล็กของ
อุ้ยอุ้ย
นะหนูเลนะครับ นะ น้องก็
น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ตอนที่คลอดน้องมาใหม่ๆก็ได้มาหาครั้งหนึ่งแล้วครับแล้วก็
น้องชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรครับ
ผ่านไปก็หลายเดือนนะฮะ หกเจ็ด เดือนนะครับ นะ ก็กลับมาดูน้องอีกนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่บ้านบ่อยด้วยนะครับ ก็เลยได้มาหาน้องอันปันนะฮะ ดูครับ อืม นะ พี่สาวคนโตก็ รักน้องมากเลยนะครับ คอยอุ้มน้องอยู่ตลอดนะฮะ นะ คอยช่วยแม่ดูแลน้องด้วยนะครับ นะ น้องเอวานะครับ น้องเอวา ดูครับ โอ้โห นะ ดูแลน้องเป็นอย่างดีนะครับ คอยอุ้มน้อง คอยช่วยดูน้องนะฮะ
อ่ะไหนหอมแก้มน้องหน่อยหอมแก้มน้องหน่อย
นะ ส่วนตาก็คอยเฝ้าอยู่นะครับ
หอมแก้มน้องหน่อยเร็ว
คอยดูไม่ห่างเลยนะครับ นะ ตาทูนนะฮะ ตาทูน โอ้โห แต่น้องก็เป็น ตาทูนบอกว่าน้องไม่ดื้อนะครับ น้องเลี้ยงง่ายนะครับ ไม่ค่อยร้องนะครับ เอาไว้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ ไม่เคยเรียกร้องหรือ อ่า ให้ลำบากเลยนะครับ นะ สำหรับน้องอันปันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับต้องกลับก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับ นะ ถ้ามีเวลาก็จะแวะมาหาใหม่นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ